คำถามที่หนึ่ง ทำไมต้องมาเจริญสติ คำตอบ เรื่องการเจริญสติเป็นมาตั้งแต่พระพุทธเจ้าจนถึงพระอรหันต์ พระอริยเจ้าสืบทอดต่อกันมา พอมาถึงยุคเราไม่รู้คุณค่าและไม่รู้จักด้วย ก็เลยสงสัย คนทุกวันนี้ที่มีปัญหา เพราะเราไม่มีการเจริญสติ สังคมโลกเราเมื่อมีปัญหา ตัดสินใจอะไรผิดๆ แก้ปัญหาไม่ได้ ก็มาจากการขาดสติ ผู้ใดขาดสติหรือมีสติน้อย พอเจออุปสรรคอะไรแก้ปัญหาไม่ได้ ถึงกับทำร้ายชีวิตของตัวเอง หรือทำร้ายผู้อื่นโดยไม่รู้ตัวในพริบตาเดียวก็มีมากมาย เพราะฉะนั้น สติเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับการดำเนินชีวิตของทุกคน ผู้ใดมีสติสมบูรณ์ ผู้นั้นจะมีความเป็นอยู่และใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย